ครับมาต่อกันอีกตัวหนึ่งนะครับ วิตามินที่น่าสนใจนะครับ ก็คือวิตามินซีซึ่งหลายๆท่านก็คงจะ ได้ได้เขาเรียกได้ยินได้ฟังมาบ่อยๆแล้วถูกไหมครับ วิตามินซีนั้นเป็นสารอนุมูลอิสระอีกตัวหนึ่งนะครับ ที่ต่อต้าน หรือลดการอักเสบเรื่องลดของการชะลอความเสื่อมได้ดีนะครับ แล้วก็เขายังช่วยในเรื่องของหลอดเลือดนะครับ ซึ่งก็ทราบกันดีอยู่แล้วครับว่าทุกอวัยวะในร่างกายของเรามันต้องการเลือดที่ไปเลี้ยง ดังนั้นวิตามินซีเขาจะทำให้พวกหลอดเลือดพวกนี้มีความแข็งแรงทำให้ เลือดลมเดินไปยังจุดเป้าหมายได้ดีขึ้นนะครับ ดังนั้นการทานวิตามินซีก็มีประโยชน์ครับ โดยเฉพาะต่อร่างกายแล้วก็ต่อดวงตาด้วยนะครับ ก็เป็นอีกตัวหนึ่งนะครับที่ ถูกกล่าวถึงในเรื่องของหลายๆวิจัยว่ามีช่วยบำรุงดวงตานะครับ ดังนั้นวิตามินซี จะอยู่ในไหนครับ จะพบในพวก ต้องบอกว่าวิตามินซีคือนึกถึงสิ่งเปรี้ยวๆไว้ครับ พวกอะไรก็ตามที่มีความเปรี้ยวมะม่วงหรือ มะนาวหรืออะไรเงี้ยครับก็จะมีวิตามินซีเยอะเป็นพิเศษนะครับ ส้มอย่างเงี้ยนะครับ ก็ดังนั้นก็อย่าลืมทานอาหารให้ครบห้าหมู่นะครับ มีพวกผักผลไม้ด้วยนะครับ ก็จะได้วิตามินซีไปด้วยนั่นเองครับครับ ก็ขอฝากไว้ที่เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ